สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาเล่นล้างตายแอนฟ้ากันนะ ทุกคน เล่นล้างตายแอนฟ้ากัน ขอผู้ติดตามหน่อยได้ไหม มีแค่4 คนเองใน YouTube อ่ะ ว้าวอยู่แย่แย่ ขอผู้ติดตามหน่อยนะ เข้ามาแล้วนะในเกมนี่ ตัวเราค้างแป๊บนึงนะทุกคน กำลัง กระโดดเล่นๆนะ ไปทุกคนเข้า
ช่องเรา
โอ้ยอยากเล่นกับหมาป่า เอ้า หมาป่าเขาไม่เล่นเนี่ย เล่นหนึ่งคนก็พอแล้ว โอเค มาแล้วมาแล้วว้าว เฮ้ยอย่าเล่นกับหมาป่าเล่นกับหมาป่าเล่นกับหมาป่าเอา
อะไร
มีคนเข้ามาแย่งซะก่อนทำไมเล่นกับเบคอนก็ได้ใส่หมวกสีอะไรไม่รู้เนี่ยเบคอนเข้ามาแล้ว เบคอนมาแล้วเข้าไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกำลังเข้าอยู่ แป๊บหนึ่งนะมันกำลังโหลดอยู่แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เข้ามาแล้วทุกคน ว้าว
มาเล่นรังไฟแอนซ่ากันก่อนแล้วกัน
เข้ามาในเกมแล้ว แป๊บนึงกำลังโหลดอยู่เน็ตมันกะ
ชื่อช่องมันก็น่าฟูฟ้าให้นะ
นะทุกคนแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
เอาเพื่อน
แป๊บเดียวทุกคนแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อยู่ไหนอะ เอา
แป๊บเดียวนะทุกคนแป๊บเดียวแป๊บเดียว รอแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ้าวเพื่อนแย่งทองโอ้ย ไม่ชอบเพื่อนแย่งทองเลย
ไปที่ของหนึ่งที่
ทำไมเพื่อนต้องแย่งทองด้วยอ่ะฮะ
นี้ก็จะมาไหน ทุกคน
เก็บอันนี้ก็ได้ป้ายรักษายา โอ้โห
เรื่อง
อะไรเนี่ยเพื่อน
อะไร อะไรนะ
ชอบแย่งของคนอื่นไม่น่ารักเลย
ลืม
เข้าเอาติดประตูอีกโอ้
ถูกของ
ซื้อถ่านหินอ้าวแต่เพื่อนมาขโมยทองไปแล้ว มันมีตังค์20 บาทนะซื้อถ่านหินได้1 อันแต่เราไม่ซื้อเก็บตังค์ไว้ค่ายต่อไปยังดีกว่าอีกนะทุกคนใช่ไหม เก็บตังค์ไว้ safe zone ต่อไปยังดีกว่าอีกนะ ทุกคนนะ
แต่มันก็เป็นของที่ยัง
เก็บตังค์ไว้ที่ค่ายตรงนั้นยังดีกว่าอีกใช่ไหม
โอเค
ผมว่ามันน่าจะดีกว่านะ นะ อ่ะ ใส่มาแล้วโอเค
ไม่ไปสิ
เอา มันมีตังค์อยู่20 บาทสังเกตได้เลยนะ อ่ะขับไปเรื่อยๆนะทุกคนขับไปเรื่อย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอา โอ๊ยโอ๊ยเออเอา อะไร วะ
ไม่เสียง
โอ้โห ว้าว ขับรถไฟไปกันเลย นะขับไปเรื่อยๆนะขับไปเรื่อยๆค่อยๆขับไปนะเพื่อนเดี๋ยวมันตกเหวตายนะเพื่อน ตายหรอกมันไม่มีเหวเฮ้ยหมาป่าเพื่อนระวังหมาป่าระวัง หมาป่าอุ้ย มันจะตีไงวะ โอเคมาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันตีอย่างนี้ใช่ไหมตีอย่างนี้ตายตาย
อ้าวเพื่อนไปนู่นแล้วเหรอ
ตายแล้วนะทุกคน
โอ้
เดี๋ยวก่อน <coughs> เดินไปนะ มันไม่ผมจำได้มันมีปืนเพราะมันเป็นคุกนะ มันจะเอาไว้จับโจรเนี่ยแล้วโจรนั้นก็ขายได้50มันคืออาชญากรเอ้าเพื่อนแย่งกระสุนปืน
อืมเนี่ย
อีกโอ๊ย เป็นอาชญากรนะบ้านหลังเนี้ยบ้านที่มันเป็นคุกอ่ะเดี๋ยวไปเก็บศพหมาป่าก็ได้
ไป เอาเพื่อนแย่งของ
เอ้า
เลย
เพื่อนแย่ง
ต้องรอ
เอ้า
รอให้เพื่อนทำ
ไปหมดเลยพี่ โอเคขับไปเรื่อยๆรถไฟ ไปเลยปูนปูนชักกระชักชักกระชักชักกระชักปูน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 
ระวังคุณ
ไปแล้ว
กลับมากลับมา
เอา เดี๋ยวมาคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะ โอเคเอา กลับมาแล้วกลับมาแล้วเฮ้ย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 เอา
เอาเอาเพื่อน
โอ๊ย
อะไรวะ
โอ้ตกรถไฟเลยงั้นขอเพียงแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายทุกคนมั่ว